คือเรื่องนี้เนาะผมไม่อยากพูดหรอกผมตัวเล็กตัวน้อย เพราะผมก็โดนมาคลิปหนึ่งอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมอ่ะโดยส่วนตัวแล้วอ่ะตั้งแต่นักกฎหมายทะเลาะกันในวงการของนักกฎหมายทะเลาะกันเนาะ ที่เห็นเนี่ยทะเลาะกันเมื่อกี้วุ่นวันวุ่นวันมากผมไม่เห็นด้วยเลยกับการที่นักกฎหมายมาทะเลาะกันเหมือนผมสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีกับพี่เดชาอะไรบ้างอ่ะกับพี่ธรรมราชบ้างทะเลาะวุ่นวายแต่ผมสายคุยอ่ะผมไม่อยากให้ใครมีปัญหาเลยอันไหนที่
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม
มันลดลาวาสอกกันได้ก็อยากให้คุยกันให้จบ
เออหนูก็คิดแบบนั้นเนาะ
ทีเนี้ยคือที่จริงอ่ะเจตนาของทุกคนอ่ะมันคือเจตนาอันเดียวกันคือเป็นนักกฎหมายเหมือนกันเนี่ยก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนศาสนาเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเคารพเรื่องศาสนาอยากให้มันออกมาดีอ่ะเพียงแต่ว่าวิธีการของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยก็จะมีแต่เหมือนนักกฎหมาย
อืม
ศาสนา
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วเรื่องพี่พัดโดนเรื่องอะไรหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วอ่ะ
นั่นแหละ คือที่จริงผมอ่ะผู้น้อยผมอ่ะเด็กน้อยมากเลยผมข้ามจากฟิลเมียหลวง มานี่แหละมาเป็นกระแสเนี่ยก็หนีไปทางนู้นยังมาเจออย่างนี้มาทางอาจารย์เบียร์เนี่ยยังต้องลาม
ก็โดนอยู่ก็โดนอยู่อ่ะ
ก็โดนมาอีกอ่ะก็ผมก็โดนมาอีกพยายามหนีจากเมียหลวงพยายามหนีจากกลุ่มทนายนั้นก็ยังมาเจอนี่อีกยังหนีไม่พ้นแสง ทีเนี้ยผมก็อยากให้คือผมเคยคุยอยู่รอบนึงมีทนายอาวุโสท่านหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับศาสนานี่แหละวันนั้นผมเจออยู่ท่านก็ติงมาอยู่ว่าคือพี่เปียกเนี่ยแกก็ดูอยู่นะประมาณเนี้ย
อืม อืม
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วพี่เปียกแกไม่ได้มีอะไรหรอกอาจารย์อนันตชัยแกก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วแกก็เป็นห่วงนั่นแหละ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าผมก็บอกผมก็ติงอาจารย์พูดตรงๆว่าผมก็คนก็ดูเยอะจังเลย ผมก็ติงอาจารย์เบียร์ไปอยู่ว่าอาจารย์น่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายหรอก มันไม่
อืม
ได้ผิดโอเคไอเสียคำหยาบอ่ะก็เสียต้องยอมรับถ้าไม่พูดหยาบก็ไม่เป็นอย่างนี้อันนี้เสียจริงถูกไหมฮะเพราะว่าคนเนี่ย
อืม อืม
ถ้าคนที่แยกออกไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนไหนที่เขาแยกไม่ออกก็ต้องยอมรับ
อืม
ประเด็นต่อไปสิ่งที่มันจะทำให้อาจารย์ล้มได้คือเรื่องของเงิน
อืมถูก
เพราะ
เนี่ยเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะเรื่องนี้ก็เหมือนกันหนูฝากพี่พัดอ่ะอันนี้อาจารย์หน่อยคือ
ผมไม่ได้เป็นทีมกฎหมายของอาจารย์แต่ว่าเป็นกัลยาณมิตรเหมือนกับแพรรี่นี่แหละผมวันนั้นผมได้คุยวันแรกที่เจอกันผมได้คุยกับอาจารย์เบียร์3
อืม
ชั่วโมงผมก็ถามที่ไปที่มานี่แหละเรื่องมีคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้ไหมผมก็ถามเรื่องเนี้ยโอเคเรื่องปาก สองเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากวันนั้นแกก็โทรมาถามเรื่องสรรพากรอยู่ผมก็แนะนำว่ามีอะไรคุยกับสรรพากรให้สรรพากรเข้ามาเคลียร์มาแก้ปัญหาถ้าสรรพากรดูแลคือจบ
อืม คือหนูอยากให้เป็นแบบเนี้ยหนูอยากให้เป็นแบบนี้นะถ้าแนะนำได้นะอย่างหนูถ้าสมมติหนูเป็นอาจารย์เบียร์แล้วหนูจะทำนะเพราะหนูรู้ว่าตอนเนี้ยมีคนมุ่งไปเรื่องเนี้ยเยอะมาก ถ้าเป็นหนูนะหนูจะแบบเผาเรื่องนี้เลยหรือถ้าจะจัดอะไรที่รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานบุญหรือเป็นอะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องไม่รับผ่านตัวเองเลยไม่ว่าจะใช้บัญชีใครหรือว่าอะไรใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องของการบริจาคเงิน
คือถ้ามองส่วนตัวแกคิดอ่ะอาจารย์เบียร์แกมีความคิดอีกความหนึ่งคือว่าถ้าสมมติว่าให้โอนเข้าบัญชีวัดเนี่ยยังไงคนมันก็ไม่โอนเพราะมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าโอนเข้าส่วนตัวผมก็ติงไปแล้วเรื่องของเงินมันเกิน10 ล้านยังไงก็ต้องเสียภาษีเรื่องถ้ามันเกินนะมันก็ต้องเสียภาษีไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาคก็ต้อง
ว่า
ห้าอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ไม่ว่า หนูรู้สึกว่ายังไงมันก็มีช่องให้คนค่อนแคะได้อยู่ดี ยังไงมันก็มีช่องให้คนค่อนแคะได้อยู่ดี อาจารย์เบียร์ก็อาจจะแบบไม่ต้องไปมุ่งเรื่องนี้ก็คือทำตามวาระทำตามโอกาสและ สมมติถ้าจะบอกบุญจริงๆก็สมมติแบบสมมติแบบ มีงานบุญมีเรื่องบุญที่จะไปทำกันเนาะอย่างเมื่ออาจารย์จะทำเรื่องเจดีย์เรื่องอะไรก็แค่กำหนดวันว่าจะไปทำไปทำแล้วก็ไปที่วัดเลยใครลูกศิษย์ลูกหาคนไหนสะดวกที่จะไป
อ่าอ่า
กันมีการไลฟ์สดอยู่ที่วัดนู่นนี่นั่นแล้วก็แจงเลยอาจารย์เบียร์ก็อยู่ที่วัดนั่นแหละแล้วก็แจง
เอากันตรงนั้นเลยใช่ไหมเอากันสดๆกันตรงนั้นเลย
ไม่เอากันตรงนั้นเลยแจงเลยว่าตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วและตอนนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการมาทำบุญวันนี้มีอันนู้นอันนี้อันนี้บ้าง
เอออันนี้พูดถูกพูดถูกพูดถูก
แล้วก็เอาบัญชีวัดที่อาจจะอันนี้นะหนูเสนอทางเลือกแล้วให้นะคะที่
อ่า ก็ลุยกันก็ลุยสมมติว่าลุยกันวันนั้นตั้งแต่9 โมงจนถึงบ่าย 3 6 ชั่วโมงก็ลุยกันเลยรับบริจาคเปิดเหมือนคอลเซ็นเตอร์รัฐบาลเลยถูกไหม
ใช่แล้วไม่ใช่ก็คือสมมติจะไปทำกับวัดเนี่ยก็คุยกับวัดว่าขอให้วัดเปิดบัญชีใหม่หนึ่งบัญชีและเป็นบัญชีเพื่ออะไรว่าไปเลยมันทำได้เป็นบัญชี
อ่าโอเค อืมอืมอืม
เพื่อบูรณะเจดีย์
เฉพาะเลยเฉพาะให้คนกลุ่มทำเลยได้
ถูกต้อง
อืมอืมดีดี
แบบนั้น แล้วก็มีคนที่เป็นคนของอาจารย์เบียร์หรือคนที่อาจารย์เบียร์ไว้ใจได้อะไรได้ที่มีส่วนรับรู้และรู้เห็นในการบริหารจัดการเงินก้อนนี้ พี่พัฒน์เข้าใจปะล่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจดีมากเลยเออ
ควรทำแบบนี้ทำแบบนี้ไปเลยมันจะเคลียร์แล้วมันก็ชัดเจนแล้วมันก็จะตัดเรื่องคอรหาเรื่องการคอรหานินทา
อืมแต่โดยส่วนตัวผมอ่ะผมก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์เบียร์นะเพราะว่าได้คุยได้น้อยมากมันไม่มีบริบทที่แบบนั่งคุยแบบแพรรี่อย่างเงี้ยเข้าใจปะ คือบางทีโดยงานแกเยอะเราไม่อยากยุ่งเราก็ไม่อยากยุ่งส่วนตัวหรือว่าเออแกก็มีทีมนักกฎหมายอยู่เราก็ได้เป็นได้แค่กัลยาณมิตรที่ดี
ต่อให้ต่อหนูไม่ได้ว่านะคะต่อให้เป็นการเปิดบริษัทเปิดมูลนิธิหรืออะไรที่มันเป็น ที่มันไม่ได้เป็นของวัดโดยตรงหรือของอะไรโดยตรงอ่ะมันหนีคำคอรหาหรือคำค่อนแคะ
ใช่ใช่ยังไงหนีคำกรหาไม่ได้หรอกเพราะว่ายิ่งดังยิ่งเออ
ก็หนี ยังไงก็หนีไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อเป็นการ safe ที่สุดอะทำแบบที่หนูทำที่แบบที่หนูแนะนำเถอะแล้วมันจะดีมาก
อันนี้แพรรี่พูดถูกเนาะถ้างั้นก็ให้แกบอกแล้วก็ให้ทางวัดเนี่ยเปิดบัญชีมาแล้วก็ให้บอกวันเวลาจะร่วมประมาณกี่โมงถึงกี่โมงอะเนาะก็รับบริจาคมาเลยเนาะ
แล้วอาจารย์ ถูกต้องเปิดบัญชีใหม่โดยเฉพาะเลยเป็นบัญชีใหม่ที่เราสามารถเข้าไปมีส่วนในการรับรู้และการบริหารจัดการได้ คือรู้ได้ว่า
มันจะได้เป็นเฉพาะกลุ่มเนาะ
ใช่เฉพาะวัตถุประสงค์เลยว่าเงินก้อนนี้เฉพาะเรื่องนี้นะแล้วเราสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้และชี้แจงกับกลุ่มแฟนคลับกลุ่มคนที่นับถือศรัทธาอาจารย์เบียร์ได้ว่าเงินก้อนนี้ได้ยอดเท่านี้อยู่ในบัญชีนี้และไม่ใช่บัญชีของอาจารย์เบียร์นะคะเป็นบัญชีของวัดที่มีคณะกรรมการชื่อนี้ชื่อนี้ดูแลอยู่
อืม เออ เออ
และเดี๋ยวจะ อัปเดตให้เรื่อยๆว่าเงินก้อนนี้ถูกใช้อะไรบ้างถูกเบิกจ่ายไปใช้อะไรบ้างยังไงบ้างเป็นไปตามวัตถุประสงค์มากน้อยแค่ไหนเคลียร์เลยอาจารย์เบียร์ไม่ต้องมาปวดหัว
ผมว่าอย่างนั้นดีเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามูลนิธิก็ต้องภายใต้แกแกก็ต้องโดนอีก
โดนมันหนีคำครหาไม่พ้นโยนขี้ให้พ้นตัว
ไปให้วัดดีกว่าเนาะ
หนูไม่มันจะไม่ใช่บอกว่าให้วัดนะให้คนที่มันจะไปบริหารจัดการ
ที่ดูแลที่เขาดูแลจัดการของเขาดีกว่าเนาะ
ให้เขาไปดูแลอย่างน้อยนะความรู้สึกหนูจะรู้สึกว่าอย่างน้อยต่อให้มันจะมีอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาหรือไม่ชอบมาพากลยังไงอาจารย์เบียร์ก็ได้ save ตัวเอง
เออดีอันนี้ดี
ใช่ป่ะ
อืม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 
พี่พัฒน์น่าจะแนะนำลองแนะนำอาจารย์ดูนะหนูเอาห่วง
แต่ผมอ่ะผมก็เป็นห่วงแกแหละแพรรี่ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
ผมก็เป็นห่วงคือบางทีอ่ะคือหนึ่งสมองเนาะมันมีเวลา24 ชั่วโมงแต่เรื่องที่เข้ามาหาแกมันเยอะมันหลายเรื่องมากเลย ไม่ว่าจะคนอ่ะแล้วคลองคนอ่ะคลองเยอะมาก
เข้าใจ
ทีเนี้ยแกก็อาจจะปรับไม่ทันคิดไม่หมด
ถูกต้องอันนี้เห็นใจ
วิธีการที่ วิธีการที่เคยทำแบบง่ายๆที่มันไม่เคยมีปัญหาในวันนั้นถูกไหม แต่วันเนี้ย
ใช่
มันจะมีปัญหาอย่างเงี้ย
มีปัญหาแล้วเพราะว่ากลุ่มคนศรัทธากลุ่มคนที่ศรัทธากลุ่มคนที่นับถืออาจารย์เบียร์มันขยายกลุ่มก้อนใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไง และในขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกันกลุ่มคนที่ไม่ชอบ กลุ่มคนที่
คนจ้องคนจ้องเขาก็จ้อง
จ้องอยู่เขาอาจจะไม่ได้จ้องด้วยความอะไรนะคะแต่ว่ามันคนอยู่แบบนั้นน่ะเข้าใจปะล่ะคนที่มีกระแสคนถึงขนาดนั้นแล้วก็หลายประเด็นที่อาจารย์เบียร์ไปแตะมันก็เป็นการไปพูดถึงผลประโยชน์ของเขา ใช่ไหม
แต่แพรรี่พูดดีที่จริงอ่ะที่จริงเราในฐานะกัลยาณมิตรเนี่ยก็ต้องเตือนต้องคือมันไม่มีใครเก่งทุกเรื่องถูกไหม ก็
ค่ะ
ต้องเตือนแกแหละก็ต้องเตือน แต่กับพี่อนันตชัยแก
แล้วเราไม่มีความ
กับพี่อนันตชัยอาจารย์อนันตชัยแกไม่มีปัญหาหรอก แกก็เป็นผู้ใหญ่แกก็เป็นห่วงแหละอันเนี้ยอาจจะต้องคุยแต่ว่าจังหวะมันยังไม่มีจังหวะที่ได้คุยกัน
คุยกัน
อันนี้ผมเห็นด้วยละแต่ว่าผมเคยเตือนแกไปละ วันนั้นผมก็ไปเตือนแกอยู่เรื่องของพี่อนันตชัยอ่ะว่าแกอาจจะดูอยู่ห่างๆแต่ต้องระวังหน่อยนึงอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าเขาก็ทำบริสุทธิ์ใจเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
อืม
อาจารย์เบียร์ก็น่าจะโอเคอยู่แต่บางสิ่งบางอย่างวันนั้นมันก็อาจจะ คือการลบกันถือว่ามาทะเลาะกันไม่เกิดประโยชน์แก่สังคมเสียทั้งคู่ หรือว่าอาจจะสุดท้ายว่าอาจจะดีแต่ว่าบาดเจ็บอ่ะไม่ควรจะเป็นแบบนั้นผมก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นนะ
ใช่ ค่ะ
ผมไม่อยากเห็นภาพนั้นเพียงแต่ว่าต้องหาจังหวะที่จะต้องให้คุยกัน
คุยกันดีกว่าหนูว่านะคะมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องแบบ
มาชี้ว่าใครผิดใครถูกตรงไหนยังไงเนาะ
ใช่หนูมองว่ามันยังไม่ได้ถึงขั้นที่ สองฝ่ายตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะมันยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยแค่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยและรับไม่ได้ในบางเรื่องบางอย่างเท่านั้นเอง และหนูว่าถ้าได้นั่งคุยกับอาจารย์เบียร์จริงๆอาจจะดีขึ้นก็ได้เหมือนใครหลายๆคนอย่างอาจารย์นัทอย่างอาจารย์วัฒนาอย่างครูนัทอย่างอะไรอย่างเงี้ยพอได้คุยกันจริงๆก็อ่ะ
แต่ ไม่ได้มีปัญหา
ได้ ใช่ปะล่ะ
ต้องหาสนามไปนั่งคุยแล้วแพรรี่
เยอะแยะคนพร้อมเลยสื่อพร้อมจะตายสื่อโอ้พอลองบอกสิว่าให้อาจารย์เบียร์กับ มูลที่กองทัพธรรมอะไรเงี้ยคุยกันดีเบตกันอะไรกัน
ต้องไปหาเจ้าคุณอีกละ หลวงพ่อพระพยอมหลวงพ่อพระพยอมไง
เจ้าคุณไหนกัน เออให้อาจารย์พยอมเป็นคนกลางยังได้เลย
ใช่ผมว่าคนนี้ไหนน่าจะเป็นคนกลางเพราะอยู่กลางสุดแล้ว
เออดีดีหนูว่าอย่างนั้นก็ดีค่ะดีมากเลย
เพราะว่าท่านก็ชัดเจนอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่แหละคนกลางที่เหมาะที่สุดแล้วแล้วก็ทุกท่านก็รู้จักท่านอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่แหละผมมองว่าอย่างนี้เพียงแต่ว่าจะเกิดวันไหนก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง
ลองคุยกัน
ไม่อยากให้มันบานปลายไป เยอะกว่านี้หรอกอันสมมติว่าบางทีอาจจะมองว่าอาจารย์เบียร์เป็นขั้นพื้นฐานแต่ก็ต้องมาสโคปว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยขั้นพื้นฐานขนาดไหนถึงแค่ไหนถูกไหมมันมีเลเวล1 ถึง 10อ่ะ อาจจะ
ขั้นพื้นฐานนี่หมายถึงเรื่องอะไรคะ
เรื่องธรรมการสอนธรรม
อืม
อาจจะมองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นสอนธรรมที่ แบบง่ายแบบไม่ได้ลึกเครื่องศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่สอนมาเนี่ยลึกมาก
อย่าไปพูดอย่างนี้เลยถ้าอาจารย์เบียร์สอนทำขั้นพื้นฐานนะหนูว่าถ้าเอา ถ้าเอาหลักคิดเนี่ยไปจับกับพระหลายรูปนะพระหลายรูปสอนธรรมต่ำกว่ามาตรฐานเยอะ
ก็ใช่
ถ้าเอาเลเวลนะถ้าเอาเลเวลไปจับอาจารย์เบียร์แล้วไปบอกว่าเอ้ยสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนมันแค่พื้นฐานแล้วนะงั้นมึงก็ไปจับพระด้วยนะเพราะว่ากูรู้สึกว่าพระหลายๆรูปที่สอนธรรมเนี่ยสอนต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ
ไม่แต่ว่าเวลาเขาเอามาจับเขาเอาอย่างแพรรี่ไงปรริญญาธรรมมาจัดการไงปรริญญาธรรม9ประโยคผู้บรรลุแล้วมาเปรียบเทียบไง
มันไม่ใช่ พี่นะพี่พาร์ทเราจะไปดูแค่วุฒิอย่างเดียวมันก็ไม่แฟร์นะถ้าทำแบบนั้นน่ะ ใช่ไหม การอธิบายความแตกฉานลึกซึ้งอย่างอาจารย์พุทธทาสแต่ปริญญา4เองนะ
อืม
ปริญญา 3นะอาจารย์หลวงพ่อปัญญาเนี่ยปริญญา3ปริญญา4กันอย่างเงี้ยอาจารย์พยอมไม่มีสักปริญญาเนี่ยถ้าพูดงี้อาจารย์พยอมสอนธรรมไม่ได้นะเอาไม่มีสักปริญญา
อืม แต่เราต้องเข้าใจบ้านเรานะแพรรี่ <laughs> ประเทศไทยนะ
ใช่แต่หนูไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีคิดคนแบบว่าถ้าจะพูดจะอะไรต้องดูวิทยาฐานะก่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์มันต้องไปดูสิ่งที่เขาพูด ว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันตรงไม่ตรงดีกว่าดูเนื้อหาดีกว่าดูแค่ตัวห้อยท้าย ตัววิทยาฐานะ
เดี๋ยว อืมอืม
หนูไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
ผมก็เสนอ เดี๋ยวผมยังไม่ได้คุยกับอาจารย์เบียร์ดึกแล้วแกคง นอนหมดแล้วแกไม่เล่นโซเชียลแล้วตอนนี้ ก็ต้องเรารอดูพรุ่งนี้ว่าจะติดต่อแกได้ไหมยังไงแต่ว่าผมเชื่อว่าจะต้อง
นั่นแหละเรื่องที่หนูเรื่องที่หนูเป็นห่วงที่พัดเรื่องอันที่สำคัญที่สุดเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนเนี้ยที่อาจารย์เบียร์จะต้องหาวิธีเปลี่ยนวิธีการใหม่ก็คือเรื่องของเงินเชื่อหนูเถอะ
ผมเชื่อผมเคยบอกอาจารย์เบียร์อยู่ว่าถ้าอาจารย์จะเรียบร้อยเนี่ยไม่มีอย่างอื่นที่จะเรียบร้อยเลยยกเว้นเรื่องเงิน
ใช่เรื่องเนี้ยเรื่องเดียว
เรื่องเงินเท่านั้นที่จะทำให้คนทุกคนเนี่ยมันจบได้เพราะว่าเงินมันคมที่สุดแล้ว
ใช่เขาจะมุ่งไปเรื่องนั้นแหละ
เพราะแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องแผลละเอียดอ่อนมากเลยแค่ชี้แจงไม่ได้แค่100 เดียวเนี่ยมันก็เป็นประเด็นถูกไหม
ถูกต้องถ้าเขาจะหาเรื่องน่ะ
ถ้าคนจะเอาอ่ะ ถ้าคนจะเอาเรื่องแค่เงินแค่100
อืม
เดียวเนี่ยก็เป็นประเด็นได้ แต่ว่าผมไม่ได้คุยกับอาจารย์เบียร์หลายวันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้แต่เดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวค่อยคุยอีกรอบนึงอ่ะต้องคุยแหละเราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เบียร์คุยกับใครบ้างอย่างเงี้ยไงบางทีก็มีพวกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลแกอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะผู้หลักผู้ใหญ่แต่บางทีบางคนเนี่ยก็อาจจะติงเยอะติงเยอะอาจจะไม่ถูกบางทีบางคนก็อาจจะไม่กล้าติงอย่างนี้ไง
อืม
แล้วบางทีจังหวะมันก็คือแกทำแต่งานแต่งานแต่งานเนาะมันเหมือนมันไปทุกวันมันไม่มีเวลามานั่งคิดอะไรที่มันบางทีมันคิดไม่ถึงนะเรื่องง่ายๆอ่ะ
มีเวลา อืมจริงจริงค่ะจริงค่ะ
เรื่องง่ายๆบางทีคนมันคิดไม่ถึงเพราะว่ามันเอาเวลาไปคิดอย่างอื่นไง เรื่องนี้พรุ่งนี้
แต่มีคนบอกว่าพรุ่งนี้
ผมว่า
คุณไปแต่เช้า
ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะร้อนฉ่าแล้วก็พรุ่งนี้อาจารย์เบียร์จะต้องสัมภาษณ์นักข่าวต้องไปสัมภาษณ์แกไง แล้วให้มาทะเลาะกันอีกไหมอ่ะ
อ๋อเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเหรอคะหมายถึงอาจารย์อนันตชัยเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
ใช่เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปมันเพิ่งลงคลิปไปประมาณสักชั่วโมงเดียวเองมันแล้วมันขึ้นฟีดแล้วอ่ะ
ช่องไทยนิวอะเหรอ
ใช่พอไทยนิวสัมภาษณ์อาจารย์อนันตชัยยังไงก็ต้องสัมภาษณ์อาจารย์เบียร์อีกรอบหนึ่งแน่นอน ซึ่งผมก็พิมพ์ไปให้พี่หมีไปแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมตามอีกรอบหนึ่ง อีก
อืม
ตอนอะไรนะจะบริจาคกันเนี่ย29นี่อีก แล้วก็จะมีวันที่31อะไรของอาจารย์เบียร์อีก
อ๋อนี่ ศึกแห่งธรรมไม่รู้จริงอย่ามาสอนเนี่ยนะใช่ป่ะเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละก็ลองฟังดูก็เคารพผู้หลักผู้ใหญ่หมดแหละผมส่วนตัวไม่มีอะไร
อืมอืม หนูก็ไม่มีหนูยิ่ง
แต่อาจารย์เบียร์ก็ตาม
หนูว่ายิ่ง
แต่อาจารย์เบียร์ก็ตามที่เห็นแหละพอเจอแกจริงแกก็น่ารักแกก็น้อมปรับนะแกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้โตงอะไรเลย
หนูว่ายิ่งลำบากใจเลยเพราะหนูว่านับถือทั้งคู่เลยอะทั้งสอง
นั่นแหละแพรรี่ก็ต้องเป็นคนกลาง
เลย
มาพูดคุยถ้าสมมติว่าคุยได้ก็คุยแหละผมอยากให้ทุกคนคุยกันถ้าสมมติว่ามันไปกันไม่ได้แต่ว่าเราพยายามได้คุยได้ฟังเหตุผลกันและกันแล้วอ่ะมันไม่ถูกต้องยังยืนการยังเดินไม่เหมือนกันก็ต้องตามนั้นแต่ว่าเชื่อว่าไม่ก็อยากจะให้คุยกันก่อนที่มันจะบานปลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พูดยาก
ไม่ใช่ว่ามาชี้โทษกันต้องติงกันก่อนว่าอันนี้สอนผิดนะแก้แบบนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ถูกนะอันนี้ควรจะเป็นอย่างแบบนี้ไหมอันเนี้ยถ้ายังดื้อรั้นอยู่ก็ลุยก็ตามนั้นก็ไม่ได้มีปัญ
ก็ค่อยว่ากันใช่ใช่ถ้ายังดื้อรั้นอยู่
หาก็ฟาดเลยเพราะว่าไอ้เรื่องศาสนาผมอ่ะส่วนตัวผมไม่มีความรู้เลยแทบจะ
แล้วก็ยัง ใช่
0% เลยด้วยซ้ำแต่ว่าอันนั้นอ่ะคือเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องกฎหมายเราดูแล้วไม่ผิดหรอกแต่เพียงแต่ว่ามันทำอ่ะมันหนักไงเพราะว่ามันเรื่องศาสนาเป็นของเรื่องของคนส่วนรวมเนาะ
อืม
ถ้าอาจารย์เบียร์สอนผิดผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันไม่ถูกไงมันจะทำให้สังคมเสียหายโดยส่วนรวมแต่ถ้าอาจารย์เบียร์ทำถูกก็ต้องสรรเสริญแกถูกไหมล่ะก็ต้องสนับสนุนแกอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นด้วย
อืม
ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไงก็รอดูแพรรี่ก็ลองฟังดูก่อนนะ
หนูจะรอฟังอยู่แล้วค่ะหนูอยู่ขออยู่ห่างๆอย่างห่วงก่อนหนูไม่อยากเดี๋ยวคนว่าหนูเอาตัวเอาไปเปลืองตัวอีกเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบผิดใจกับฝั่งไหนหนูโคตรกลัวเลย
ผมก็จะเป็นเรื่องนี้ผมก็คงเป็นกลางไม่ได้หรอกเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่รู้จักพี่อนันตชัยเป็นการส่วนตัวไม่เคยเจอกันเลยนะ ชื่นชมเฉพาะในทางที่เห็นบนโซเชียลแต่อาจารย์เบียร์ก็ภาพมันก็ไปทางอาจารย์เบียร์หมดแล้วแต่โดยหลักแล้วก็ไม่ได้แบบ
อืม
หรือนู่นนี่นั่นนะก็ตามอาจารย์เบียร์เป็นหลักอยู่แล้วมุมมอง
อืม
ก็ว่ากันตรงๆ ไม่ใช่ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ใช่ไม่ฟังใครนะอาจารย์เบียร์ก็ฟังแต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะพอมันปกครองคนเยอะมันโอ้โหมันยุ่งยากมากผมก็ทำไม่ได้
อืมอืม
ทำยากมากนะปกครองคนเยอะๆนี่ยากมากนะ
มันร้อยพ่อพันแม่เนาะ
ใช่แล้วถ้าสมมติว่ามันล้มมันคือมันกระดานอ่ะมันไปหมดเลยแล้วโอ้โหมันยากจริงๆ ผมดูแล้วขนาดเราคุม FC เนี่ยแพรรี่คุม FC แค่นี้ยังไปไม่ได้เลยนะแล้วเขาคุมคนขนาดไหนยังไงไปไม่ได้
หนูไม่เคยคุมหนูไม่เคยคุมอะไรพวกมันค่ะหนูไม่สนใจพวกมันหรอกมึงอยากฟังมึงก็ฟังมึงไม่อยากฟังก็แล้วแต่พวกมึงมึงเม้นดีกูก็ว่าดีมึงเม้นไม่ดีกูก็ด่ามึง
ตามใจก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดู
หนูไม่ตามใจค่ะ ไม่ตามใจคนนั่นแหละแล้วแต่พวกมึงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูก่อนพรุ่งนี้ต้องฟังอาจารย์เบียร์ก่อนค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ บ๊ายบาย
ได้ค่ะได้ค่ะ